สนับสนุนโดย iMac Power 2 ศูนย์รวมเครื่องมือและอุปกรณ์ช่าง หาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และร้านค้าชั้นนำ สวัสดีครับเพื่อนๆ มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ ครับวันนี้มีมีดลาบชุดใหม่นะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่หายไป เป็นเดือนเลยนะครับ กว่าจะทำชุดใหม่นะครับ เป็นมีดลาบทรงปลายหวายนะครับ ท้องคมจะ นูนๆนิดนึงครับ เวลาลาบหรือเวลาทำกับข้าวนะครับ มันสะดวกสบายนะครับ นะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบความแข็งด้วยน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ด้ามด้วยคลั่งนะครับ ปลอกคอด้ามเป็นปลอกคอเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ก็กันสนิมได้นะครับ ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้รวมนะครับ เป็นไม้สักนะครับ ความยาวมีดโดยประมาณนะครับ อยู่ที่ 11.5 นิ้วครับ ความกว้างโดยประมาณก็จะอยู่ที่ 2.1 นะครับ ไม่เกิน 2.2 นะครับ อย่างเล่มนี้นะครับ เล่มนี้ก็อยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ กว้าง 2.1 นะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้อยู่ที่ 11.5 นะครับ ก็กว้าง 2.1 นะครับ นะครับมีดลาบนะครับ ก็แบ่งในราคาเล่มละ 300 บาทนะครับ ราคาเดิมนะครับผม ยังอยู่ราคาเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดนะครับ เบอร์โทรศัพท์หรือว่า ID Line ครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ นี่ก็สวยนะ สวยนะครับ 300 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใช้ฟันกิ่งไม้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีชุดนี้นะครับ คุณภาพเกินราคาแน่นอนครับ สวัสดีครับ